โน้ตบุ๊ก gaming ASUS ราคาครึ่งแสนเอาอยู่ไหมกับ Black Myth Wukong สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพูดเกี่ยวกับตัวเกม Black Myth Wukong กันหน่อยนะครับ ที่ตัวผมเองนั้นได้ทำการลองเล่น และลองสัมผัสกับตัวเกมนี้เมื่อช่วงเช้านี้แล้วนะครับ กับตัวโน้ตบุ๊กข้างกายของผมที่ผมกำลังถืออยู่นี้เลยนะครับ กับทาง ASUS TUF Gaming รุ่นโมเดลปี 2024 A15 ตัวนี้เลยนะครับ ที่มันมาด้วยขุมพลัง Ryzen AI R9 8945H นะครับ แล้วก็มาด้วยตัวขุมพลังของตัวการ์ดจอแยกกับตัว RTX 4070 นะครับ โอ้โห เรียกว่าสเปคจัดเต็มแบบนี้ มันจะเอาอยู่ไหมกับตัวเกม Black Myth Wukong นะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังกับตัวประสบการณ์ที่ผมได้ทำการทดสอบกับโน้ตบุ๊ก ASUS TUF Gaming A15 โมเดลนี้กันเลย ตัว performance ของตัวเครื่อง TUF Gaming A15 ตัวนี้นะครับของปี 2024 นะครับกับ RTX 4070 ก็ถือว่ายังไหวกับในตอนช่วงเปิดตัวเกมเลยนะเปิดตัวเกมก็เรียกว่าอยู่ยืนเหนือได้ 30 เฟรมได้แหละนะครับยืนเหนือได้นะครับยืนเหนือได้แล้วก็พอหลังจาก ที่ตัวเกมหมด นะครับหมดในการเปิดตัวไปนะครับเข้าสู่ตัวเนื้อเรื่องหลักกับตัว Chapter 1 นะครับเรียกว่าโอ้โหคนละเรื่องกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่า detail ต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้าง หรือว่าต้นไม้นะครับเงาต่างๆโอ้โหมากันแบบจัดเต็มนะครับจัดเต็มมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าตัว frame rate นี้มันลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมเองเลยก็ต้องทำการลดในเรื่องของตัว Quality ของตัวภาพเนี่ยจากระดับ High เนี่ยให้มาเป็นในระดับ medium นะครับหรือบางช่วงก็อาจจะต้องลองลดไปอยู่ในตัวระดับ low กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งมันก็ช่วยยกระดับในเรื่องของตัว frame rate เนี่ยให้สูงขึ้นกลับขึ้นมาได้ปกตินะครับก็อาจจะทำให้ตัวเกม Black Myth Wukong เนี่ยคนที่ใช้ตัวการ์ดจออย่างเช่นตัว RTX 4070 นะครับก็พอที่จะประเมินได้ในระดับหนึ่งว่าถ้าจะเล่นให้ตัว frame rate เนี่ยยืนเหนือนะครับยืนเหนือ 30 เฟรมได้นะครับอยู่ในช่วงประมาณ 4-50 หรือว่าจะ 60 เฟรมนะครับในตัวระดับความละเอียด Full HD นะครับเพราะว่าตัวหน้าจอของ TUF Gaming A15 โมเดลปี 2024 ตัวนี้หน้าจอความละเอียดนั้นอยู่ในระดับ Full HD นะครับก็ต้องบอกเลยว่าอาจจะต้องมีการปรับ config ตามสถานการณ์นะครับกับตัวฉากนั้นๆนะครับกับฉากนั้นๆเพราะว่าผมเองลองไปใช้ในตัวเทคโนโลยีตัวอื่นอย่างเช่นตัว FSR นะครับของทาง AMD ใส่เข้ามาปุ๊บโอ้โหเรียกว่ายังสู้ไม่ได้นะครับยังสู้ไม่ได้กับตัว RTX 4070 ตัวนี้นะครับ ก็เลยต้องกลับไปใช้ในตัวของ DLSS เข้ามาชดเชยแทนนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆคนไหนที่ใช้ตัวเทคโนโลยีในการ ยกระดับของตัวการเพิ่มเฟรมนะครับ DLSS แล้วก็ตัว Frame Gen เนี่ยก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าข้อเสียที่มันจะเกิดขึ้น นั่นก็คือในเรื่องของตัวรายละเอียดของตัวภาพ ถ้าหากมันมีการเคลื่อนไหวที่เร็วๆนะครับที่เร็วๆแบบหมุนไปหมุนมา หรือว่าการเคลื่อนที่ที่ไวๆนะครับ เราจะเห็นเลยว่าในเรื่องของการแสดงตัวภาพเนี่ยมันจะมีในเรื่องของตัวเงาเกิดขึ้น หรือว่ามีโมเสสเกิดขึ้นนะครับ ก็เรียกว่ามันจะเป็นวุ้นๆหน่อยประมาณนั้นนะครับ มันก็เลยอาจจะทำให้คนไหนที่เห็นรายละเอียด detail ชัดๆหน่อย ก็จะรู้เฮ้ยมันดูค่อนข้างที่จะขัดใจ หรืออาจจะไปปิดในเรื่องของตัวเทคโนโลยีของตัว DLSS หรือว่าตัว Frame Gen ตรงส่วนนี้ลงเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวของ PC เนี่ยมันก็ยังมีค่า config ต่างๆ ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปปรับแต่งไปลดทอนประสิทธิภาพตรงส่วนนั้น แล้วมาเพิ่มตรงส่วนนี้ได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับที่จะเยอะนะครับ ดังนั้นหลายๆคนก็เลือกที่จะลองปรับ config กันก่อนในช่วงแรกๆนะครับว่าแบบไหนมันถึงควรจะเหมาะนะครับ ดังนั้นผมก็พอที่จะสรุปได้เลยนะครับว่าตัว TUF Gaming A15 นะครับโมเดลปี 2024 ตัวนี้นะครับที่ใช้การ์ดจอ RTX 4070 อยู่นะครับก็ยังไหวนะครับ เพราะตัวนี้แรมยัง 16 กิกนะครับยังแรมยัง 16 กิกนะครับยังสามารถเพิ่มได้อีก 16 นะครับซึ่งตัว bus นั้นก็อยู่ในระดับ 5,600 นะครับ 5,600 เดี๋ยวเราเองก็จะได้มาเจาะในเรื่องของตัวสเปคของตัวโน้ตบุ๊ก gaming ตัวนี้กันต่อนะครับ แต่เนี้ยเอาความรู้สึกนะครับหลังจากที่ได้ลองสัมผัสกับตัวเกม Black Myth Wukong กับตัวโน้ตบุ๊กราคาครึ่งแสนนะครับก็เรียกว่าลากเลือดอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าตัวเกมนี้เป็นตัวเกมระดับที่เป็น A ที่กินสเปคทรัพยากรค่อนข้างที่จะโหดใช้ได้เลยนะครับโหดใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูกันว่าทางผู้พัฒนาเองจะมีตัวพองตัว patch เนี่ยมาอัปเกรดให้มันมีการทำงานของตัวการแสดงของตัวภาพกราฟิก หรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัว frame rate เนี่ยให้สูงขึ้นได้มากกว่านี้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอดูกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะตัวเกมเพิ่งวางจำหน่ายกันในวันนี้วันแรกนะครับ อันนี้แหละก็เป็นตัวประสบการณ์ที่ผมได้ลองสัมผัสกับตัวเกม Black Myth Wukong นะครับกับตัว TUF Gaming A15 โมเดลปี 2024 กับตัวการ์ดจอ RTX 4070 Mobile ที่อยู่บนตัวเครื่องนี้นะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆกำลังเล็งหาตัวโน้ตบุ๊ก gaming อยู่ก็พอที่จะนำไปประกอบพิจารณาในการเลือกซื้อหรือว่าเลือกใช้กับในการเล่นเกมได้บ้างพอสมควรนะครับกับตัวโน้ตบุ๊กต่างๆนะครับสำหรับในวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวไปเล่นตัวเกม Black Myth Wukong กันต่ออีกสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะได้มาบอกกล่าวเพื่อนๆกันได้ว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้มันจะอยู่ได้กี่ชั่วโมง กี่นาทีนะครับกับการเล่นตัวเกมระดับที่เป็น A นะครับเพราะว่ายังมีอะไรหลาย ๆ อย่างให้ได้ค้นหากับตัวโน้ตบุ๊ก Gaming TUF A15 2024 ตัวนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ